คลิปนี้เราพามาดู Panda กันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี Panda เวนิวนะที่เฉิงตู ถ้ามาเฉิงตูอ่ะถ้าเกิดเราไม่ได้มา Panda เนี่ยมันก็เหมือนมาไม่ถึงนะ เพราะที่นี่มันแบบ Panda ทุกตัวบนโลกนี้ออกจากที่นี่ ขอมาดูสักหน่อยนะ สักแป๊บหนึ่งก็ยังดี ไปเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปหากาแฟกินในนี้ก่อน Panda shuttle bus หลังจากเรา ซื้อกาแฟและซื้อตั๋วบัสในร้านกาแฟ เราก็เดินมาขึ้นบัสกันข้างๆร้านกาแฟ น่ารักใช่แหละ นี่คือตั๋วบัสเนี่ยมันจะรวมทั้งค่าเข้าด้วยนะ ประมาณ50หยวน50กว่าหยวน250บาทอะไรประมาณ ประมาณนั้นบัสน่ารัก ไปขึ้นบัสกันเถอะ เราก็ลงรถบัสแล้วนะสถานีที่มาดูหมีแพนด้าเนี่ยแหละก็คือมานั่งมาจากรถไฟใต้ดินมาสุดสายแล้วก็มาถึงนี่เลยแล้วนี่ทุกคนแม่งจะต้องมีอ่ะ เมื่อกี้ซื้อที่ตรงรถไฟฟ้าตรงนู้นนะ5หยวนได้1อัน ก็ประมาณ25บาท1อันใช่ป่ะก็ถูกอะนะพอมาถึงนี่ลงรถบัสปุ๊บมีมอไซค์มาเทียบ2อัน5หยวนโอเค โดนไปแล้ว1ดอกถ้าเพื่อนๆมีใครได้ถูกกว่านี้นะเดี๋ยวลองบอกมานะผมได้ถูกที่สุดคือ2อัน5หยวนนะถ้าใครมาก็ลองดูไม่ต้องรีบซื้อนี่มาซื้อแถวนี้แหละ นี่ถ้าแบบเนี้ยเรียบร้อยน่าจะแพงอันนี้คือเป็นของที่แบบอยู่ที่นี่ไงซื้อแต่ที่นู้นเป็นของแบบแม่บ้านอะไรเงี้ยป้าๆขับมาเหมามานะลองดูลองดูนี่ข้างใน ไม่รู้ถ้าใครแบบไม่รู้จริงๆจะไปยังไงนะพอลงบัสเราก็ไม่ต้องรีบลงเป็นคนแรกนะ เราก็ลงเป็นคนหลังๆแล้วก็เดินตามคนจีนไปเพราะทุกคนมานี่หมด นะที่มันค่อนข้างใหญ่ตรงนี้ดี ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเนาะ
เข้าร่วมกิจกรรม บริเวณด้านหน้านะครับคนก็จะแบบเยอะหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ต้องแบบตกใจอะไรนะครับมันก็จะมีเนี่ยอาร์คเวย์ใหญ่ๆถ้าเกิดเรางงอะไรตรงไหนครับก็จะมีพี่ๆเขาแบบใส่ชุดสีส้มๆนะครับคอยบอกว่าจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับไม่ต้องเขินเข้าไปเลย พอเข้ามาด้านในครับบรรยากาศก็ดีนะครับสีเขียวๆร่มรื่นครับแหมเดินไปก็เย็นสบาย สบายตาด้วย การขึ้น shuttle bus นะครับ ก็มาเสียตังค์เพิ่มนิดหนึ่งครับใครอยากขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่แพงครับ แต่ก็ประหยัดเวลาในการเดินไป เราจะสามารถเดินก็ได้หรือว่าจะนั่ง shuttle bus ก็ได้
เดินมาถึงจุดขึ้น shuttle bus แล้ว ไปดูสองคนนี้ดิ นั่งภายใต้ต้นอะไรนะ
แปะก๊วย
แปะก๊วย แล้วก็มีแบบ แปะก๊วยร่วงลงมาสีเหลือง บรรยากาศสดโรแมนติก ขน รถ shuttle bus จะจอดอยู่ตรง Panda Giant Panda Museum นะ ใกล้ๆ ไปต่อแถว ถ้าเรามาวันธรรมดานะ คนมันน้อยแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็นู่นอ่ะ ปลายแถวอยู่พุทธมณฑล
จ่ายตังค์เนี่ยก็จ่ายได้ทั้งเงินสดครับ แล้วก็สแกน QR code Alipay เหมือนเดิม นั่งไปเรื่อยครับก็เป็นต้นไม้เขียวๆชะอุ่ม แล้วก็จอดตรงนี้ครับก็มีจอดเป็นป้ายๆไป มีป้ายบอกครับว่าอะไรตัวไหนอยู่ตรงไหนอะไรครับ แล้วก็เดิน ถ้าเกิดสถานีใกล้ๆที่เราแบบไม่อยากจะนั่งรถอะไรเงี้ย ไม่อยากจะรอเราก็เดินได้
คือเราแบบไม่ต้องหาว่าแบบว่ามี Panda อยู่ไหน เราดูคนถ้าเกิดยกกล้องตรงไหนก็แสดงว่าตรงนั้นแหละ Panda มันอยู่ในคู
Panda นะครับจะใช้เวลาตั้งท้องประมาณ 3-5 เดือนครับ แล้วก็คลอดลูกทีละตัว แล้วลูกมันออกมานะ โอ้โห ตัวแบบเท่ากำมือเงี้ย โอ้โห เล็กมากอะแบบ 90 เท่าของตัวแม่ แล้ว Panda นะครับ ยังจะแบบ ผสมพันธุ์กันเนี่ย ติดลูกยากมากครับ มันเลยแบบ มีโอกาสสูญพันธุ์ค่อนข้างสูงครับ ที่นี่ก็เลยเป็นแบบเหมือนศูนย์วิจัย Panda ครับ แล้วก็เพาะเลี้ยง Panda ครับ เพื่อให้ยังมี Panda อยู่บนโลกนี้ คือ Panda มันเป็นสัตว์ที่แบบอยู่เฉยๆมันก็น่ารักอ่ะ จะกินจะนอนจะเดินจะซวบกันจะอะไรกัน มันก็น่ารักครับ แบบใครๆก็แบบอยากไปดู ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดใครที่แบบอ่ะวันหนึ่งไม่รู้จะไปไหนเงี้ยเหลือมาเหอะคุ้ม แต่ก็นั่นแหละฮะ แม่งก็ซวบกัน เดี๋ยวก็ปีนต้นไม้ เดี๋ยวก็ล่วงลงมาตามสไตล์ Panda ครับ รถขึ้นไปเรื่อยครับ ข้างด้านบนก็จะเป็นแบบเหมือนอเวนิวเล็กๆครับ มีที่กินข้าว มีที่นั่งพัก มีห้องนั่งรับรองอะไรแบบนี้ครับ การเดินทางด้านบนเนี่ยก็จะแบบเดินตามแบบ walkway ครับ แล้วก็ดู Panda ครับ Panda มีเยอะมากครับ มายังไงก็เห็น มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวลูกตัวแม่นะฮะ จะนอนจะนั่งจะเดินเนี่ยผมว่าได้เจอทุกอากัปกิริยาอยู่แล้ว ตัวนี้ ระหว่างที่ผมดูเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนมันจะนอนอยู่นะแล้วเราก็เดินข้าม มาเดินข้ามมาเสร็จเดี๋ยวมันก็ปีน ลงปีนขึ้นอยู่เนี่ยฮะ หล่นบ้างอะไรเงี้ยโหมีอยู่ช็อตหนึ่งผมถ่ายไปไม่ทันคือมันหล่นดังอึก อ่ะแล้วก็ปีนต่อมันจะสูญพันธุ์แต่ก็ไม่แปลกอะถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย นี่ฮะมันก็น่ารักครับ มุดไปมุดมาอ่ะโผล่หัวปีนขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็ร่วงเดี๋ยวก็ขึ้นมาเงี้ยวนไปครับก็เพลินดีนะ Panda บางทีก็คิดว่าเราเป็นลิงนะ ขึ้นขึ้นลงลงหงายอ่ะ สนุกของมันนะวันๆมันก็มีอยู่แค่เนี้ย แล้วก็จะมีพี่ๆคนจีนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหมาตั้งกล้องถ่ายกันจริงจัง จริงจังมากฮะ คือแต่ละคนเนี่ยก็แบบมาตรงไหนคนเยอะเนี่ยก็คือ Panda มาเดินหรือว่าเห็น Panda ชัดๆนะ พี่คนจีนเขาจะมากันนี่ของน่ารักครับ Panda ใส่กระเป๋ามาดู Panda อีกที คือหาไม่ยากครับเดี๋ยวกินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวนอนอยู่ตรงเนี้ย Panda มีทั้งแบบอยู่ด้านนอกใช่ไหมครับอันนี้คือเราขึ้นมาด้านบนของศูนย์วิจัยแล้ว ก็แบบมีแบบ Panda อยู่ตรงนี้นะพี่ยามเขาจะบอกว่าเจอ Panda แล้วคนก็จะมากันครับโอ้โหบริการดีเยี่ยม Panda นะครับจริงๆนะครับถ้าเกิดใครที่แบบ ไม่รู้นะครับ Panda เนี่ยจริงๆเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ แต่ว่า ข้อมูลจริงๆก็คือสัตว์กินเนื้อแต่ว่ากินไผ่ประมาณ 99% ผมก็งงกันอันนี้ไปดูข้อมูลวิจัยมาก็อะไรวะเนี่ย เนี่ยทางเดินครับไม่มีอะไรทำครับถ่ายรูปสวยๆเลยที่นี่ นี่ครับเราลองแบบลงเป็นทางเดินนะเมื่อกี้เรานั่งรถขึ้นเนี่ยลงก็เดินเล่นๆครับทางเดินก็จะใกล้กว่าครับจะเป็นทางลัดลงมา ต่อมาครับ Panda แดงครับ Panda แดงนี่ค่อนข้างหายากครับเหลืออยู่น้อยกว่า Panda ปกติอีกเพราะว่าเขาก็แบบ มาอนุรักษ์กันที่นี่ ก็เดินวน Panda แดงให้อยู่แบบในตู้หน่อยแบบเป็นตู้กระจกอะไรเงี้ยครับ น่ารักครับถ้าเกิดใครเห็นไกลๆเงี้ยบางทีคิดว่าสุนัขจิ้งจอกอ่ะแต่ไม่ใช่ครับ Panda แดง
จบแล้วนะครับสำหรับ Panda Base Chengdu นะครับมันก็มีทั้งเส้นทางเดินหรือว่าเส้นทางนั่งรถ ถ้าใครอยากจะแบบดู Panda อย่างเดียวเลย ไม่กงไม่กินไม่อะไรครับ ก็จริงๆเข้ามานิดหน่อย แล้วก็เดินก็มีจุดให้ดูเยอะครับมี Panda เกือบทุกจุด แล้วก็ เดินนี่ก็สะดวก แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาทั้งวันอยากใช้เวลาขึ้นไปกินข้าวด้านบนอะไรเงี้ยด้านบนก็จะมีแบบเป็นหอคอยไม้ไผ่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ศูนย์แสดงสินค้าหรือว่าโชว์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ด้านบนครับก็ควรจะ ซื้อรถ sightseeing ขึ้นไปดูนะก็เพิ่มอีกไม่กี่บาทหรอกมาไหนก็มาแล้วก็ขึ้นไปก็ได้แต่ถ้ามีเวลาน้อยเดินดู Panda เนี่ย2 ชั่วโมงจบผมว่าโอเคเลย นะ ส่วนวันนี้ก็ไว้เท่านี้แหละไม่มีอะไรแล้ว Panda ก็สนุกดีครับอากาศเย็นๆมาดู Panda วันว่างๆนี่ก็สนุกดีแนะนำนะครับมาวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์จะคนเยอะมากเพราะคนจีนก็เที่ยวที่นี่กันเยอะมากโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับแล้วคลิปหน้าจะไปไหน ฝากติดตามด้วยครับ ไปนะครับ จุกรู